สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ หากใครที่เคยเล่น Champion มาก่อนเนี่ยก็คงจะรู้ดีใช่ไหมล่ะครับว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยสายอาชีพนี้เป็นหนึ่งในสายอาชีพที่เล่นยากมากๆครับ แต่วันนี้ครับผมมีบิวใหม่ครับที่จะทำให้คนที่อยากเล่น Champion นะครับเล่นในช่วงต้นเกมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะไปบอสไปฟาร์มคนเดียว หรือว่าไปลงโหมดอะไรต่างๆ คนเดียวเนี่ยก็เรียกได้ว่าไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ยังไม่สูงมากอีกด้วย ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น Champion มาก่อนเนี่ยก็อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเล่นยากยังไงนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่า Champion เนี่ยเป็นสายอาชีพที่ไม่มี skill หมู่เลยนะครับแล้วก็ในช่วงต้นเกมหากเทียบกับตัวละครสายโจมตีกายภาพระยะประชิดด้วยกันเนี่ยก็เรียกได้ว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายแล้วก็ความเร็วในการสร้างความเสียหายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะด้อยกว่าสายอื่นๆพอสมควรนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เล่นยากนั่นเองครับแต่ build ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าจะทำให้คุณเนี่ยเล่นง่ายมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่สูงอีกด้วยครับซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่การอัพ status กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยสำหรับการอัพ status ของ Champion นะครับหลักๆเนี่ยก็จะอัพเพียงแค่ 2 ค่าเท่านั้นครับนั่นก็คือค่า STR ที่จะช่วยเพิ่มค่าการโจมตีกายภาพนะครับ ATK รวมไปถึง Physical Damage เนี่ยให้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับส่วนค่า INT นะครับหลักๆเนี่ยเราต้องการที่จะเพิ่มค่า SP หรือว่า Mana นั่นเองครับด้วยความที่ skill Asura เนี่ยจะแรงจะเบาก็ขึ้นอยู่กับว่าในขณะนั้นเนี่ยเรามีค่า SP หรือว่า Mana เนี่ยมากเท่าไหร่ครับยิ่งมากเนี่ยความเสียหายก็ยิ่งรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับการเลือกอัพเพียงแค่ 2 ค่านี้เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับ มาต่อกันที่การอัพ skill กันบ้างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการอัพ skill คลาส1ของ Champion เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ High Priest เลยครับ นั่นก็คือเน้นในส่วนของการอัพ skill buff นั่นเอง เพียงแต่ว่าในส่วนของการอัพ skill heal เนี่ยก็อาจจะไม่เต็มเลเวล10 นะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย MATK นะครับ ดังนั้นการใช้ skill heal เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่ แต่ว่าการอัพ skill buff ต่างๆเนี่ยยังคงได้ใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blessing นะครับหรือว่า Angelus รวมไปถึง Kiri นะครับ การไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ย3 buff นี้ได้ใช้แน่นอน แต่ถ้าหากเมื่อใดก็ตามนะครับที่ไปกับเพื่อนๆในปาร์ตี้แล้วก็มี High Priest Unity เนี่ย skill buff เหล่านี้เนี่ยก็จะไม่ได้ใช้งานครับ มาต่อกันที่คลาส2นะครับ ตอนที่เปลี่ยนเป็น Monk เนี่ยก็จะมี skill ให้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดย skill แรกที่จะต้องอัพเลยเนี่ยนั่นก็คือ Charge Up ครับ เป็น skill ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียกลูกแก้วนะครับ หรือว่า Spirit Spear เนี่ยออกมาได้เป็นจำนวน 1 ลูกต่อการกดใช้งาน 1 ครั้งนะครับ สามารถที่จะเรียกออกมาได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน 5 ลูกด้วยกันและในแต่ละลูกนะครับก็จะทำการเพิ่ม ATK หรือว่าพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวละครหลักเนี่ยลูกละ 5 หน่วยครับ สกิลต่อมานะครับที่ผมจะทำการอัพนั่นก็คือ Fury นั่นเองครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งานสกิลนี้แล้วนะครับตัวละครของเราเนี่ยจะเข้าสู่สถานะ Fury แล้วก็ได้รับค่า cri เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 20 หน่วย ในช่วงระยะเวลา 180 วินาทีด้วยกัน แต่การที่จะกดใช้งานสกิลนี้ได้เนี่ยตัวละครของเราก็จะต้องมีลูกแก้วเนี่ยเป็นจำนวน 5 ลูกด้วยกันก่อนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสกิลนี้นะครับเราไม่ได้ต้องการค่า cri อะไรหรอกครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสกิลที่เราจะต้องทำการกดก่อนที่จะไปใช้สกิลสำคัญอีกหนึ่งสกิลนะครับนั่นก็คือ Guillotine Fist หรือว่าที่คนชอบเรียกกันว่า Asura ครับ โดยสำหรับสกิล Guillotine Fist หรือว่า Asura นี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวเลข damage เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร อีกทั้งนะครับยิ่งเรามี SP หรือว่า mana มากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้นะครับตัวสกิลนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้แบบไม่สนเกราะอีกด้วยนะครับจึงถือเป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดในบรรดาทุกสกิลของ Champion เลยก็ว่าได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสกิลนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้งานเป็นสกิลทั่วไปได้นะครับอย่างเช่นเอามาใช้ในการฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยนิยมกันสักเท่าไหร่แต่จะค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับในการเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับหรือแม้กระทั่งเอาไปใช้ในการล่าบอสเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สกิลต่อมานะครับที่เราจะทำการอัพเป็น Passive Skill นะครับที่จะทำให้การฟื้นฟูพลังชีวิตและ mana นะครับเป็นไปได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยความที่สายอาชีพนี้เนี่ยใช้ mana ที่ค่อนข้างเยอะนะครับการเรียกใช้ลูกแก้วแต่ละลูกเนี่ยก็ใช้ mana เยอะรวมไปถึงการใช้ Guillotine Fist หรือว่า Asura เนี่ยก็ใช้ mana ทั้งหมดที่มีเลยนะครับการอัพ Passive Skill นี้มาเนี่ยก็น่าจะพอช่วยอะไรได้บ้าง ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับ Body Relocation นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสกิลที่น่าอัพมากๆครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหลบหลีกสกิลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของผู้เล่นด้วยกันหรือว่าของบอสเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ สกิลต่อมาครับเป็นอีกหนึ่ง Passive Skill นะครับที่น่าอัพไม่แพ้กันแต่ว่าจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้หมัดเท่านั้นนะครับนั่นก็คือ Iron Palm ครับโดยจะทำการเพิ่ม Physical ATK นะครับให้เป็นจำนวน 30 หน่วย แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้กระบองเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าคุณอาจจะไม่ต้องอัพ Iron Palm แต่ว่าเปลี่ยนไปอัพเป็น Raging Trifecta Bolt แทนก็ได้นะครับซึ่งในช่วงแรกที่เราไม่ค่อยมีสกิลโจมตีสักเท่าไหร่เนี่ยเราอาจจะเน้นโจมตีปกติและ Raging Trifecta Bolt นี้เนี่ยก็ช่วยทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วครับ เพราะว่าเมื่อเราทำการโจมตีปกตินะครับก็จะมีโอกาสครับที่จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับถึงแม้ว่าตัวเลข damage จะไม่ได้สูงมาก แต่ก็ทำให้ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับ เอาละครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำการเปลี่ยน High Class หรือว่าคลาส3มาเป็น Champion แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่น่าจะสบายที่สุดแล้วล่ะครับด้วยสกิลเซนนะครับสกิลแรกเลยที่ผมทำการอัพเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะเรียกลูกแก้วออกมาได้ทีเดียวนะครับ5ลูกต่อการกดใช้งานสกิลเซนเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นก็จะต่างจากตอนที่เป็นคลาส2นะครับที่จะต้องทำการกด charge up เรียกลูกแก้วมาทีละลูกทีละลูกนะครับก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาพอสมควรสกิลเซนจึงมาช่วยในส่วนของตรงนี้เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับส่วนสกิลต่อมานะครับที่เราจะเลือกอัพเนี่ยเป็นสกิลโจมตีนะครับมีสกิลโจมตีกับเขาสักทีนะฮะนั่นก็คือ Throw Spirit Spear นั่นเองครับซึ่งจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับด้วยการโยน Spirit Spear หรือว่าลูกแก้วเนี่ยออกไปโจมตีศัตรูนะครับสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้นะครับหากเรามีเฟืองแดงนะครับที่มีความสามารถในการที่จะทำให้สกิลนี้เนี่ยสามารถที่จะกระเด็นไปโดนศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบอีกด้วยก็ยิ่งทำให้การฟาร์มเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ว่าในส่วนของเรื่องเฟืองเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกทีหนึ่งในช่วงท้ายๆคลิปนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งสกิลนะครับเป็น Passive Skill ที่จะทำการอัปเกรดต่อมาจาก Iron Palm นะครับนั่นก็คือ Connected Way of Fist นั่นเองครับโดยความสามารถของ Passive Skill นี้นะครับก็คือเมื่อเราเนี่ยใส่หมัดนะครับให้กับตัวละครหลักของเราเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม Physical ATK นะครับเป็นจำนวน 20% ด้วยกันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวและก็เช่นเดียวกันครับหากคุณไม่ได้ใช้หมัดนะครับแต่ว่าใช้กระบองอยู่เนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องอัพ Passive Skill นี้แต่ว่าจะทำการเปลี่ยนไปอัพเป็นสกิล Fist of Four Symbol แทนนะครับ เป็นสกิลที่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้วเนี่ยก็จะมี buff ต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทำให้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับสายกระบองนะครับที่เน้นโจมตีด้วยการโจมตีปกติ หรือว่าจริงๆนะครับจะเอาไปใช้ควบคู่กับ Throw Spirit Spear เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับจำง่ายๆเลยว่าถ้าใช้กระบองเนี่ยอัพ Raging Trifecta Bolt นะครับแล้วก็มาอัพ Fist for Four Symbol แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นหมัดนะครับก็ให้อัพเป็น Iron Palm แล้วก็อัพเป็นConnected Fist แทนครับ ส่วนแต้มที่เหลือนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะเอาไปอัพอะไรต่อดีนะครับ Tranquility ก็น่าสนใจครับเพราะว่าในช่วงที่กดใช้งานสกิลนี้นะครับภายใน3วินาทีเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตนะครับแล้วก็ mana เนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าในช่วงที่ทำการฟื้นฟูอยู่นี้เนี่ยก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับนอกจาก Tranquility แล้วนะครับ Raging Palm Strike เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่น่าสนใจครับอาจจะไม่ได้หวังในส่วนของ damage มากนักนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นใช้สกิลนี้ในการผลักศัตรูออกไปนั่นเองครับจะเอาไว้ผลัก monster ที่เข้ามารุมเป็นจำนวนมากก็ได้นะครับลง100ชั้นจะแยก monster ที่มี buff อมตะ2ตัวยืนซ้อนกันเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าจะเอาไว้ผลักผู้เล่นด้วยกันตอนที่ไปลง Arena Guild War อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พลิกแพลงใช้ตามสถานการณ์ได้เลยครับ มาต่อกันที่ของสวมใส่ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับคนที่เล่น Champion เนี่ยจะต้องมีหมัด 2 อันนะครับ อันแรกนะครับเป็นหมัดที่จะใช้ฟาร์มหรือว่าใช้เล่นในโหมดต่างๆทั่วไปนะครับ อาจจะเป็นหมัด combo อาจจะเป็นหมัดปาบอลหรือว่าอาจจะเป็นหมัดที่เน้นโจมตีปกติอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งหมัดที่จะต้องใช้ควบคู่กันนะครับ นั่นก็คือหมัด Asura นั่นเอง แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นสายประหยัดนะครับไม่มีงบเพียงพอต่อการที่จะทำหมัด 2 อัน ตีบวกอาวุธ 2 อันอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้กระบอง slash นะครับเพียงอันเดียวเลยก็ได้นะครับ กระบองนี้เนี่ยสามารถที่จะไปได้หมดเลยครับ จะใช้ในการฟาร์ม ใช้ในการลงโหมดต่างๆ หรือว่าจะใช้ในการล่าบอสนะครับได้โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำการสวิตช์อาวุธไปมานะครับแล้วก็ทำการตีบวกอาวุธเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนั่นก็คือกระบอง slash อันนี้นั่นเองครับโดยจุดเด่นหลักๆนะครับก็คือกระบองนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มค่า STR นะครับซึ่งก็สามารถที่จะเอาไป combo กับชุด Trailblazing หรือว่าชุดแดงได้ก็จะช่วยเพิ่ม damage กายภาพมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับและอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับก็คือการโจมตีปกติของเราเนี่ยจะทำการลด mana ลงเป็นจำนวน 5 หน่วยต่อการโจมตี 1 ครั้งนะครับแต่จะสามารถสร้างความเสียหายเวทนะครับให้กับศัตรูได้ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับศัตรูเนี่ยจะมีพลังป้องกันเวทเนี่ยน้อยกว่าพลังป้องกันกายนะครับจึงทำให้เมื่อมีส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ Champion อย่างเราๆที่เล่นช่วงต้นเกมค่อนข้างที่จะยากเนี่ยง่ายขึ้นมาในระดับหนึ่งครับ แต่ถึงแม้ว่าผมนะครับจะบอกว่ากระบองนี้เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับสายประหยัดแต่หากคุณมีงบเยอะขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับและสามารถที่จะตีบวกกระบอง slash นี้ได้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าสามารถที่จะ boost damage ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะครับเห็นไหมครับว่าตัวกระบองเนี่ยมันมีการเขียนในช่วงท้ายเอาไว้ด้วยนะครับว่าในทุกๆการตีบวกเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม ATK นะครับเป็นจำนวน 1% และ MATK อีก 25 หน่วยด้วยกันลองนึกภาพดูครับว่าถ้าบวก 10 หรือว่าบวก 15นะครับจะได้ damage เยอะขึ้นมาขนาดไหนครับ ข้อดีอีกอย่างนะครับของการใช้กระบองเนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะใส่โล่ได้ครับแต่ถ้าคุณเป็นสายโจมตีปกติอาจจะไม่ใส่โล่ก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้โจมตีได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใส่โล่เนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวละครของเราเนี่ยยืนได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่โล่ที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยเป็นโล่ที่จะมาช่วย boost damage ครับนั่นก็คือ Exorcism Bible ครับหลักๆเลยนะครับค่า INT บวก6เนี่ยสำคัญกับเรามากๆเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่ม Max SP เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะยิ่งทำให้ Guillotine Fist หรือว่า Asura เนี่ยต่อยได้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีของแถมอย่างเช่นสามารถสร้างความเสียหายให้กับ monster ประเภท Undead ได้แรงมากยิ่งขึ้น และตัวโล่เองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใส่การ์ดอีกด้วย เราก็อาจจะใส่การ์ดที่สำคัญๆอย่างเช่นกบแดงเอาไปใช้ในการ PVP อย่างนี้เป็นต้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวโล่นี้อาจจะไม่ต้องไปทำของอะไรให้มันเยอะมากก็ได้ครับเพราะว่าในช่วง late game เนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้เป็นหมัดนะครับซึ่งเป็นอาวุธ2มือตัวโล่เนี่ยเราก็จะต้องเก็บเข้าคลังไว้หรือว่าอาจจะทิ้งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็บวกแค่พอใช้พอครับ มาดูในส่วนของชุดเซตกันบ้างนะครับ ผมเลือกที่จะใช้เป็นเซต Trailblazing นะครับ หรือว่าชุดแดงนั่นเอง เป็นชุดที่มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือจะทำการเพิ่มนะครับ ในส่วนของ ATK เนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยอ้างอิงจาก STR จากเดิมนะครับ STR เนี่ยก็เพิ่ม ATK เยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ชุดนี้เพิ่มเข้าไปเนี่ย1 STR ก็จะได้รับ ATK เพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวน 2 หน่วยด้วยกัน และยิ่งเรานะครับมี STR เพิ่มจากส่วนอื่นๆนะครับ ตัว ATK ที่ได้รับเนี่ยก็จะยิ่งสูงมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของเครื่องประดับกันบ้างครับ ก็พยายามเลือกเป็นประดับที่เพิ่มค่า ATK ให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้ามี STR ติดมาด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีเลยครับ อย่างเลเวล 65 เนี่ยก็จะมีลิงนะครับ แล้วก็เลเวล 85 นะครับ ก็จะมีเป็น New Road นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสามารถที่จะ drop นะครับ ประดับทั้ง 2 ชิ้นนี้ได้เนี่ยเอามาใส่เลยครับ เพิ่ม damage กายภาพมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับกับแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนตาส่วนปากส่วนปีกหรือแม้กระทั่งชุดแฟชั่นเองนะครับก็พยายามหาเป็นแฟชั่นที่มี option นะครับในการที่จะเพิ่ม ATK หรือว่าการโจมตีกายภาพนะครับและยิ่งของเรานั้นนะครับมีความสามารถในการที่จะเพิ่ม STR แล้วก็เพิ่ม INT ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีมากๆเลยนอกจากนี้นะครับถ้าเจาะจงอีกสักหน่อยนะครับหาเป็น option ที่ช่วยเพิ่มค่า Max SP หรือว่าทำให้ mana ของเราเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งดีเลยครับเพราะว่าอาชูล่าของเราเนี่ยจะได้ต่อยแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาต่อกันที่การ์ดครับเริ่มต้นกันที่อาวุธเลยสำหรับ Monk แล้วนะครับก็จะใส่การ์ดคล้ายๆกับหลายๆตัวนะครับนั่นก็คือพยายามเน้นเป็นการ์ดที่ทำให้เรานะครับตี monster ธาตุเผ่าขนาดต่างๆเนี่ยได้แรงมากยิ่งขึ้นครับไม่ได้ fix การ์ดใบไหนใบหนึ่งเป็นพิเศษนะครับพยายามกดดูว่า monster ที่เราจะไปทำการฟาร์มหรือว่าบอสที่เราจะไปทำการโจมตีเนี่ยเป็นธาตุอะไรเป็นเผ่าอะไรและมีขนาดเท่าไหร่นะครับก็เลือกใช้การ์ดให้ตรงกับธาตุเผ่าขนาดนั้นๆนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะไปตีเผ่าสัตว์ก็ใส่เป็นการ์ดกอบลินนะครับถ้าเราจะไปตี monster ที่เป็นธาตุไฟก็ใส่เป็นวาดอนเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นบางทีการ์ดม่วงอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีการ์ดฟ้าที่ตี ธาตุแล้วก็ตีเผ่าให้ครบเนี่ยก็จะยิ่งดีแต่ว่าการ์ดม่วงที่เป็นตีขนาดเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีครับมันจะไปได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่าอาจจะถอดการ์ดน้อยลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งเปลี่ยนอยู่ดีนะครับต่อไปนะครับในส่วนของโล่นะครับก็เลือกใช้เป็น Ancient Mummy นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาไป ลง PVP อะไรเงี้ยนะครับก็ใส่เป็นกบแดงก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของเสื้อครับเลือกใส่เป็น Baby Desert Wolf นะครับเป็นการ์ดที่มีราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยแหละ แต่ว่าก็จะต้องหามา Awake นะครับเนื่องจากว่าเราต้องการค่า Int นะครับแล้วก็ค่าMax SP นะครับจากการ์ดใบนี้ ดังนั้นนะครับได้มาแล้ว แล้วทำการ Awake เนี่ยก็จะสามารถทำให้การสร้างความเสียหายนะครับด้วย Guillotine Fist หรือว่า Asura เนี่ยรุนแรงเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ มาต่อกันที่ผ้าคลุมครับก็ใส่เป็นฟิลโดล่านะครับหลักๆแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องการความสามารถในเรื่องของการลดค่าร่ายของการ์ดใบนี้ แต่ว่าอยากได้ค่า INT นะครับเพราะว่าฟิลโดล่าเนี่ยบวก INT ให้ถึง 5 หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับจึงสามารถที่จะช่วยเพิ่ม Max SP เนี่ยมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะทำให้เรานะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วย Guillotine Fist หรือว่า Asura เนี่ยได้แรงมากยิ่งขึ้นไปอีก และในส่วนของรองเท้าเองนะครับก็เลือกใส่เป็น Valid Card หรือว่าการ์ดหมาเน่านะครับชื่อน่าสงสารมากนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆครับเพราะว่าเห็นไหมฮะว่าช่วยเพิ่มค่า Max SP เนี่ยเยอะมากๆแน่นอนแหละครับว่ามันก็ส่งผลกับสกิล Guillotine Fist หรือว่า Asura เหมือนกันครับ มาต่อกันที่การ์ดใส่ประดับกันบ้างครับ ถ้าพูดถึงการ์ดโจมตีกายภาพระยะประชิดที่ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นแมนติสนะครับที่ช่วยเพิ่มค่า STR นะครับแล้วก็เพิ่ม ATK ให้ด้วยนะครับจึงเป็นการ์ดที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับสายโจมตีกายภาพ หากใครที่มีประดับ2ลูกนะครับ2อันเนี่ยก็ใส่แมนติส4ใบไปเลยก็ได้ครับ ปิดท้ายกันที่ประดับส่วนหมวกนะครับก็เลือกใส่เป็นกระหลัดนะครับการ์ดที่มีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่มค่า INT นะครับเป็นจำนวน 3 หน่วย แล้วก็ช่วยเพิ่ม Max SP อีกด้วยแน่นอนแล้วครับว่า 2 ค่านี้เนี่ยก็จะไปช่วยเพิ่ม damage นะครับให้กับ Guillotine Fist หรือว่า Asura ของเรานั่นเองครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของเฟืองหรือว่า Verus Core นั่นเองครับมาดูกันครับว่ามีเฟืองไหนนะครับที่มีความจำเป็นนะครับที่เราจะหยิบมาใช้กันบ้างนะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือ Pure Soul นะครับเป็นเฟืองที่มีความสามารถในการที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะใช้ Troll Spirit Spear เนี่ยได้โดยที่ไม่ต้องใช้ลูกแก้วเลยนะครับข้อดีคือมันจะประหยัดมานาขึ้นครับและข้อดีอีกอย่างก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ Troll Spirit Spear เนี่ยได้อีก1ครั้งทันทีเพราะว่าเรายังมีลูกแก้ว5ลูกอยู่กับตัวครับ เฟืองต่อมาครับเป็นเฟืองที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวว่าจะหายากนะครับเพราะจริงๆหาง่ายมากๆครับนั่นก็คือ Ashura Flash ครับเป็นเฟืองที่จะทำให้ Guillotine Fist หรือว่า Ashura เนี่ย ไม่มีค่าร่ายอีกต่อไปนะครับอีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะต่อยศัตรูเนี่ยจากระยะไกลได้ด้วยจากเดิมที่จะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อทำการต่อยนะครับ อีกหนึ่งเฟืองที่น่าใช้ไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือ Awaken ครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่เราทำการเรียกลูกแก้วออกมาเนี่ยเราก็จะได้รับ ATK เป็นจำนวน 15 หน่วยนะครับต่อ 1 ลูก ซึ่งถ้าเกิดว่าใส่เฟืองนี้เข้าไปเนี่ยก็จะได้รับเพิ่มมาอีกนะครับเป็นจำนวน 15 หน่วยนะครับเท่ากับว่า1ลูกเนี่ยจะได้รับประมาณ 30 หน่วย 5 ลูกก็คูณเข้าไปครับ จริงๆเนี่ยยังมีอีก 2 เฟืองนะครับที่มีความจำเป็นมากๆนะครับถ้าเกิดว่าได้มาใช้เนี่ยชีวิตก็จะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับอันแรกเนี่ยก็คือเป็นเฟืองที่จะทำให้ Troll Spirit Spear เนี่ยสามารถที่จะโจมตีแล้วก็กระเด็นไปโดน monster หรือว่าศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบได้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นเยอะแต่ว่าเฟืองนั้นจะมีเฉพาะเฟืองแดงเท่านั้นนะครับและผมเนี่ยก็ยังไม่มีเฟืองแดงด้วยก็เลยอาจจะไม่ได้มีมาโชว์นะครับส่วนอีกหนึ่งเฟืองนะครับก็คือเป็นเฟืองที่ เหมือนเป็นการอัปเกรดจาก Asura Flash นะครับก็คือโจมตีระยะไกลไม่ต้องไล่เหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมี damage ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าได้2เฟืองนี้มาเนี่ยผมบอกเลยครับว่าชีวิตดีขึ้นเยอะครับนอกจากนี้นะครับมีเฟืองอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับหลักๆก็จะมี Bloodthirst นะครับอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการ one hit นะครับผู้เล่นด้วยกันเวลาไปลง PVP อะไรต่างๆได้นะครับส่วน Crow Blood นะครับอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับสายที่เน้น Last Boss นะครับก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนCore Overload เนี่ยอันนี้ถ้าไม่ใช่เฟืองแดงไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าเฟืองแดงเนี่ยเพิ่ม damage เยอะแล้วก็ลด damage น้อยแต่ถ้าเป็นเฟืองม่วงหรือว่าเฟืองทองเนี่ย damage คุณจะแกว่งมากครับเผลอๆเนี่ยอาจจะลดมากกว่าเพิ่มด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นนะครับหากใครที่จะเอา Core Overload มาใช้เนี่ยแนะนำเป็นเฟืองแดงครับ สำหรับ Champion นะครับที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของการใช้ Guillotine Fist หรือว่า Asura นะครับในการที่จะ one hit ศัตรูโดยเฉพาะเมื่อเอาไปใช้ใน PVP ต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเก่งเป็นอย่างมากเลยครับแต่ว่า skill นี้เนี่ยมันไม่เหมาะเอาซะเลยครับกับการเอามาใช้ฟาร์มเพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้งานค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ skill อื่นๆนะครับคุณอาจจะเลือกเล่นเป็นสาย combo ก็ได้นะครับโจมตีปกติหรือว่าเป็นสายปาบอลเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สามารถที่จะเอามาใช้ในการฟาร์มได้ทั้งสิ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเลือกเล่น skill ไหนนะครับก็จะยังคงเป็นการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวอยู่ยกเว้น skill ปาบอลนะครับที่หากคุณมีเฟืองแดงนะครับที่มีความสามารถในการที่จะกระเด็นไปโดนศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะทำให้คุณสามารถฟาร์ม monster เป็นม็อบหรือว่า monster ที่ยืนอยู่จุดละหลายๆตัวเนี่ยได้นะครับแต่หากไม่มีก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปครับสามารถที่จะไปเลือกฟาร์ม monster ที่ยืนเดี่ยวๆได้นะครับเป็น monster ที่อาจจะมีพลังชีวิตเยอะกว่าปกติแต่ monster เหล่านี้เนี่ยจะให้ EXP นะครับกับ job ที่เยอะกว่า monster ที่ยืนเป็นกลุ่มอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้ Champion เนี่ยสามารถที่จะฟาร์มได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไป PVP หรือว่าเราไปตีบอสเนี่ยเราก็จะต้องเน้นใช้สกิล Asura ให้แรงๆใช่ไหมล่ะครับก็อาจจะเลือกใช้เป็นหมัดอาชู1อันแต่ว่าในขณะที่ฟาร์มหรือว่าในขณะที่ไปลงโหมดต่างๆที่ไม่สามารถไปลงเป็นปาร์ตี้ได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้เป็นสกิลอื่นๆนะครับแล้วก็อาจจะต้องเลือกใช้หมัดที่จะไปเพิ่ม damage นะครับหรือว่าความสามารถให้กับสกิลนั้นๆเราก็เลยอาจจะต้องมีหมัด2อันแต่ถ้าคุณเป็นสายประหยัดนะครับจะเลือกใช้เป็นกระบอง Slash เหมือนผมก็ได้ครับซึ่งเอาจริงๆนะส่วนตัวเท่าที่ใช้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยครับเราใช้อาวุธเพียงแค่ชิ้นเดียวแต่สามารถที่จะใช้ควบคู่กับสกิลต่างๆเวลาล่าบอสเวลาไป PVP ก็สามารถที่จะใช้ Asura ได้อย่างรุนแรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับหากใครที่มีงบไม่เยอะหรือว่าเป็นสายประหยัดเหมือนผมนะครับก็ใช้เป็นกระบอง Slash ก็ได้ครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ Champion สายประหยัดนะครับใช้กระบอง Slash แล้วก็สามารถที่จะใช้สกิลต่างๆนะครับได้อย่างรุนแรงโดยที่ไม่ต้องเปลืองงบทำหมัดหลายๆอันนะครับมาสลับใช้งานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อาจจะสู้สายที่ ไปทางใดทางหนึ่งแล้วก็เลือกใช้เป็นหมัดเฉพาะทางเลยเนี่ยไม่ได้ซะทีเดียวนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูกันแล้วกันครับและสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ